ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เริ่มต้นเช้าวันจันทร์ในส่วนของภาพรวมในส่วนของ weekly strategy กันก่อนนะคะ มุมมองระหว่างวันที่ แปด จนถึง สิบสอง กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบสัปดาห์นี้เราคิดว่าตลาดยังคงสภาพการเทรดในกรอบไซด์เวย์ต่อนะคะ เรื่องของการปรับพอร์ตของต่างชาติก็ควรจะต้องจับตาดูต่อเนื่องยังไม่ได้ให้สัญญาณที่ชัดเจนทั้งทางด้านซื้อจริงจังหรือว่าขายออกไปอย่างมากมายเหมือนเช่นที่ผ่านมาในช่วงก่อนนะคะ คงต้องจับตาดูเรื่อง ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ยุโรปแล้วก็จีนต่อไปอีกอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยคิดว่าที่เด่นที่สุดก็คงเป็นเรื่องของการเมืองนะคะ ที่ก็ยังดูเหมือนมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะนะคะ คิดว่า ประเด็นเรื่องของ พรบเงินกู้ สองล้านล้านเนี่ยน่าจะ มีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ทางการเมืองในการประชุมสภาในเดือนหน้านะคะ ที่จะมีการเปิดสภากันนะคะ ส่วนเรื่องของการเคลื่อนไหวนอกสภานะคะ ก็คิดว่าคงต้องจับตาดูต่อไป เพราะว่ามีประเด็นต่างๆที่น่าสนใจแล้วก็ถูกหยิบยกขึ้นมา จากเรื่องของโครงการต่างๆของทางภาครัฐนะคะ ดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาดนะคะ ส่วนการประชุมกนง.นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ สิบ กรกฎาคมเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้มีผลมากนักนะคะ เนื่องจากว่าคิดว่าน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ ในส่วนของปัจจัยที่อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนหรือว่าผลักดันตลาดเนี่ยมองไปในเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการ แล้วก็หุ้นปันผลระหว่างกาลนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นตัว support ตลาดได้ในช่วงนี้ให้มีการเก็งกำไรเข้ามาเป็นระยะนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบ sideway ของสัปดาห์เนี่ย เราก็มองที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ เรายังคง พอร์ตเทรดในระยะสั้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ตราบเท่าที่ดัชนียังสามารถเทรดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะคะ โดยยังคงเน้นเรื่องของการเลือกหุ้นปันผล ระหว่างกาลหรือว่าผลประกอบการดีเป็นหลักนะคะ หุ้น สาม ตัวที่เราเลือกเข้ามาเป็น top pick ในส่วนของ Weekly Strategy ก็มีตัว เค ซี อี นะคะ ปตท.แล้วก็ แจ๊ส นะคะ อ่านรายละเอียดได้ใน Weekly Strategy นะคะ มาดูภาพในระยะสั้นกันบ้างนะคะ ในวันนี้เนี่ยเรามองว่าถึงแม้ว่าตัว ดัชนีดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์เนี่ยได้อานิสงส์จากเรื่องของ ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐนะคะ ออกมาก็ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะคะ ก็ทำให้มีการดีดตัวของดัชนีดาวโจนส์กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะคะ โดยตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยประกาศออกมาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ ก็ทำให้มีการดีดตัวของตัวตลาดหุ้นนะคะ แต่ว่าเรามองว่าอานิสงส์ที่เซ็ตจะได้รับในเช้าวันนี้อาจจะยังคงค่อนข้างจำกัดอยู่นะคะ ถ้าปรับขึ้นได้ก็น่าจะยังเป็นกรอบที่ค่อนข้างจำกัด เอ่อ เพราะว่ามองดูแล้วเนี่ย โวลุ่มการซื้อขายในช่วงหลังๆมานี้ถือว่าค่อนข้างเบาบางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ในขณะที่ ยังคงมีปัจจัยอื่นที่จะต้องติดตามทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของทางสหรัฐอเมริกาเองแล้วเนี่ย ในส่วนของตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงเนี่ย ถือว่าเช้านี้ค่อนข้างที่จะ negative เยอะนะคะ เปิดมาลบไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผลสืบเนื่องจากความกังวลใจต่อการภาพการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยก็พยายามที่จะดำเนินนโยบายในการชะลอเอ่อการให้สินเชื่อนะคะ ที่ในกลุ่ม sector ที่เขายังมองว่าน่าจะมีโอกาสในการ ขยายตัวที่มากจนเกินไปหรือเกิด bubble ขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่นพวกสินเชื่อในส่วนของกลุ่ม property เองเนี่ยก็ก็ถือว่าเขามีความประสงค์ที่จะพยายามที่จะ curb ตรงนี้ไม่ให้มันดูร้อนแรงจนเกินไปนะคะทำให้กลายเป็นความกังวลใจของการนักลงทุนทั้งหลายนะคะ ว่าจะมีการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจจีนนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเป็น factor ที่กดดันภาพโดยรวมของการลงทุนนะคะ อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ถึงแม้ว่าตลาดทางฝั่งสหรัฐจะดูยังค่อนข้างดีอยู่ก็ตามนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเด็นเรื่องการเมืองภายในของเราเองนะคะ ก็ยังมองว่าคงต้องติดตามประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการภาครัฐเป็นสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความล่าช้าของโครงการน้ำนะคะ ความไม่แน่นอนของพรบเงินกู้สองล้านล้าน ซึ่งเอ่ออย่างที่เราบอกไว้ในช่วงต้นก็คือเอ่อคงต้องจับตาดูความร้อนแรงหรือเข้มข้นมากขึ้นในช่วงหลังเปิดสภาในเดือนสิงหาคมไปแล้ว เพราะจะมีการเคลื่อนไหวในในสภาประกอบกับเรื่องของการเคลื่อนไหวนอกสภาด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ความเสียหายจากโครงการจำนำข้าวนะคะ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้าน รัฐบาลนะคะ ภายนอกสภานะคะ ตรงนี้คงต้องจับตาดูพัฒนาการต่อไปนะคะ คิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยถ้าอ่อนตัวลงมาเนี่ยน่าจะมีหุ้นกลุ่มพลังงานคอยประคองการอ่อนตัวได้จากการดีดตัวของราคาน้ำมันนะคะ มาจับตาในส่วนของฟันฟลอต่างชาติบ้างนะคะ ถึงแม้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้มีการกลับเข้ามาซื้อในตลาดหุ้นประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทนะคะ แต่ว่าการกลับเข้าซื้อเนี่ยถือว่ายังไม่ได้ให้สัญญาณที่ชัดเจนมากนักนะคะ ถ้ามองประกอบกับตลาดอนุพันธ์ที่ต่างชาติยังเลือกอยู่ด้านขายอยู่นะคะ โดยขายสุทธิไปประมาณ หนึ่งจุดสอง พันสัญญานะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นการสะท้อนภาพการเข้าซื้ออย่างจริงจังของนักลงทุนต่างชาตินะคะ คิดว่าน่าจะได้เห็นภาพการซื้อสลับขายต่อไปอีกเป็นระยะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามองว่าในภาวะที่ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนตัวลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นผลสืบเนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐบนความคาดหวังเรื่องของมุมมองที่ว่า คิว อี จะถูกถอนออกไปในไม่ช้านี้นะคะ การดีดตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐดังกล่าวเนี่ยทำให้ค่าเงินในภูมิภาคอยู่ข้างอ่อนตัวนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นไทยที่อ่อนมาเอ่อในส่วนของค่าเงินบาทนะคะ อ่อนมาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ เช้านี้อยู่เทรดอยู่เหนือ สามสิบเอ็ดจุดสาม บาทต่อดอลลาร์นะคะ น่าจะเป็นแรงกดดันต่อเรื่องของฟันฟลอต่างชาติระดับหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าคงมีกรอบการปรับขึ้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็น่าจะยังคงเทรด sideway ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ มองแนวต้านวันนี้ที่ หนึ่ง สี่ห้าสาม นะคะ แล้วก็กรอบในส่วนของขาลงตัวแนวรับเนี่ยก็มองที่ หนึ่งสี่สองห้า ก่อนนะคะสำหรับหุ้นในพอร์ตนะคะ เรายังคงให้ถือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ตราบเท่าที่ยังเทรดเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอยู่นะคะ หุ้นเราคงไว้ทั้ง สี่ ตัวนะคะ คือตัวนกแอร์ซิงเกอร์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ แล้วก็ตัวไทยออยล์ที่เพิ่งนำเข้าไปเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนนะคะสำหรับตัวหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ก็เมื่อเรากำหนดจุดเข้าซื้อของตัวไทยออยล์เมื่อ เอ่อ เมื่อศุกร์เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่ำเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็ราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทำให้เราซื้อเข้าไปซื้อที่ระดับราคาดังกล่าวไม่ได้นะคะ ในครั้งนี้เรายังคงภาพมุมมองในเชิงบวกนะคะ ต่อเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการของของตัวไทยออยล์นะคะ แล้วก็แนวโน้มข้างหน้า แล้วก็อานิสงส์จากเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงให้เข้าซื้อต่อนะคะ จุดเข้าซื้อขอปรับ เป็น เอ ที โอ ในวันนี้นะคะ รอทำกำไรที่ หกสิบเก้าบาทห้าสิบ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ หกสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ สำหรับตัวอื่นๆที่ถือต่ออยู่ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นก็จะมีตัว ที พี ไอ Poline นะคะ ตัว Beauty โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ สิริ แล้วก็ตัวนกแอร์นะคะ ในส่วนของหุ้น เอส บี แอล ตอนนี้เหลืออยู่ ตัวเดียวนะคะ ก็คือคู่ pair trade ของ Advanced InTouch นะคะ ถือมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ราคาดูเหมือนจะเหวี่ยงอยู่ในกรอบ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยตัว price ratio กลับมาอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะคะ ก็เริ่มปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ถือต่อรอสัญญาณต่อไปค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ